ฮายอาภาพรตรวจลอตเตอรี่ปึกใหญ่ ขอกรี๊ดดังๆ งวดนี้รับทรัพย์เป็นแสนอีกแล้ว กรี๊ดแทบลั่นรถกันเลยทีเดียวสำหรับนักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ ฮายอาภาพรนครสวรรค์ หลังจากได้ทราบผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า ที่เพิ่งออกไปหมาดๆ แต่กลับทำใจฟูฟ่องไปหมดโดยฮายอาภาพรได้เผยว่าทางกองสลากได้โทรมาแจ้งกับเธอว่าถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว ศูนย์หก เป็นจำนวนทั้งหมด ยี่สิบหก ชุดด้วยกัน ซึ่งรวมเป็นเงินราวๆ สองแสนหกหมื่น บาท และเมื่อฮายอาภาพรกลับมาถึงบ้านเจ้าตัวก็รีบดิ่งนำลอตเตอรี่มาเช็คในทันที โดยปรากฏว่าเธอยังมีอีกหลายใบที่ถูกรางวัลเช่นกัน จึงขอตัวไปตรวจให้เรียบร้อย แล้วจะมาแจ้งให้ทราบทันที ซึ่งเธอได้เผยว่าเป็นการรวมเงินซื้อกับเพื่อนๆเธอ หมดไปประมาณแสนกว่าและที่แน่ๆ งวดนี้ก็ไม่เสียเปล่า เตรียมตัวไปขึ้นรางวัลรับทรัพย์แบบเน้นๆแล้วจ้า
ถึงแล้ว จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย เดี๋ยวนะคะทุกคน ศูนย์เก้า อุ๊ยอุ๊ย ศูนย์แปด อันนี้สองใบศูนย์หก ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สาม เยอะมาก อุ้ยศูนย์โอ้โอ้อันนี้ศูนย์เพียบเลย โอ้โอ้โอ้ แล้วก็นะ เขาบอกว่ามันมีอยู่ที่ห้าชุดเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ยศูนย์เต็มเลยศูนย์เก้าศูนย์แปดศูนย์ เขาบอกมียี่สิบห้าชุด อันนี้สองใบ หนึ่งสอง
หนึ่ง
สามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าอะไรนะ
เก้า สิบ
สิบเอ็ด
สิบสอง
สิบสามสิบสี่ สิบห้า
สิบห้า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดฮะนี่ไม่ใช่
สิบแปด
สิบแปดแล้ว สิบแปดแล้ว เดี๋ยวก่อน เฮ้ยทำอะไรไม่ถูก
อะไรแม่
นี่หนูแกะอันนี้ สิบแปดแล้ว ตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวนี้ไว้ที่หลัง เฮ้ยจิ๋มออกมาแล้วกู ซื้อมาทั้งหมดเนี่ยประมาณแสนหน่อยๆนะคะ หุ้นกับเพื่อนค่ะโอ้โหนี่ศูนย์หนึ่งเต็มเลยว่ะ ศูนย์หนึ่งเต็มเลย โอ้ อ่ะ
หนึ่งใบค่ะ
อ่านี่ก็หนึ่งใบค่ะนี่ค่ะศูนย์หกค่ะศูนย์หก ศูนย์หก ไอใบเดียวยังไม่อยากจะอะไรมากมาย
ใช่
เดี๋ยวก่อน อันนี้หนึ่งใบไม่อยากนับเลยอ่ะอันนี้หนึ่งใบไว้ก่อน หนึ่งใบงวดนี้ขอบคุณนะคะ เอ้านี่ก็ศูนย์หกนี่ว่ะ อันนี้สองใบ อุ้ยตายห่า นับไม่ถ้วนแล้วค่ะทุกคน อุ้ยเต็มเลยแม่
อ๋ออะไรนะ
เต็มเลยแม่ ศูนย์สามศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเอาศูนย์หกหาย เดี๋ยวก่อนยังไม่นับ เดี๋ยวก่อน อุ้ยศูนย์หกข้างหน้าก็มี อันนี้คร่าวๆก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาแจ้งข่าวให้ทราบ เดี๋ยวขอตื่นเต้นก่อน ขอตื่นเต้นก่อน อุ้ยศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ศูนย์สอง เพราะว่าเลขศูนย์มันเยอะมากในท้องตลาดไม่มี แล้วก็ขายถูกมาก งวดนี้ขายถูกมาก เพราะเลขศูนย์ไม่มีใครเอาไง โอ้ยตายเหงื่อแตก ศูนย์เก้า โอ้ศูนย์เก้า ศูนย์เก้า โอ้ศูนย์เก้า ทำไมไม่มีศูนย์หกเดี๋ยวก่อน อันนี้ อันนี้หนู หนูนี่ยัง
ดูแล้ว
โอ้ อันนี้ อันนี้จะต้องแน่นมาก โอเค เดี๋ยวมากระจายข่าวให้ทราบนะคะทุกคน แค่นี้ก่อนนะคะ ตื่นเต้น เยี่ยวจะแตกค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ